ไม่รู้ทำไงนะฮะ ฮะ เดี๋ยวนะ นี่มันก็เที่ยงแล้ว เฮ้ย โชว์ก็ยังไม่เสร็จนะฮะ ผมก็ต้องรอประมาณนานพอสมควรนี่แหละ ประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงนั่นแหละครับ ผมรอมาตั้งแต่เช้าแล้ว แต่ 9 โมงแล้วฮะ โอ้โห ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จเลย ตั้ง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงนะฮะ แบบนี่ก็นี่บ่นนะเลยนะฮะ เอ้ย เสียงมันเพิ่งตื่นนะฮะ โอ้โห ขออภัยด้วย ตอนนี้ก็ไม่มีใครดูเลย ได้เรื่องไหมล่ะ มันใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ก็ไม่มีใครดูเลย ฮ่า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  อ่ะ บลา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  บลา เอ้ย แม่งเอ้ย เอ้ย ไม่รู้จะทำอะไรนะฮะ ผมก็เลยมาสตรีมเล่น <coughs> ตอนนี้ก็มี 48 ซับ ก็นะ ซับ <coughs> เขาจะพูดนี่ ตอนนี้เที่ยง 3 นาทีแล้ว ไม่มีใครมาดูเลย เป็นยังไงล่ะ เฮ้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  ก็สตรีมประมาณไม่ถึงชั่วโมงหรอก เฮ้ย เอ้ย เป็นอะไรวะเนะ <laughs> แม่ง อ๋อ อนุญาตไปเอาแท็บเล็ตก่อนนะฮะ แม่ง อกทิ้ง เสียงจะหัก ตอนนี้ได้อะไรแล้วไม่รู้นะ โอเคฮะ ไม่มีใครมาดูเลยนะฮะ ผมก็จบการสตรีมเพียงเท่านี้นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ สตรีมเล่นเฉยๆนะ บ๊ายบาย